ครับครับ ครับครับเร็ว ครับยังไง ครับยังไงครับยังไง ครับครับก่อน ครับ ครับก่อน ครับเอา ครับผม ครับปันครับผม ครับผม อากาศผม เฮ้ยมันขับหลาย ครับผม ครับให้แม่ดูหน่อยครับยังไง อะครับ ทุกครับเป็นว่าครับผมอุ้ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ก้าปั้น ก้าปั้นหยาบ อุ้ย จังในมือกับข้าเด้อ นิ้วมันจะฆ่าเด้อแง่เข้าไปหัน เอาปิดฝาไว้เร็วปิดฝาไว้ปิดปิดไว้เว้ย ไปกัดให้เอาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ปิดจังไหน เนี่ย